กฎของการลดความสำคัญแฟนเก่าครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องตระหนัก เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดของคุณเองเนี่ยไปตามดูตามสืบ ตามส่อง หรือคุณกังวล คุณกลัว ว่าเขาจะไม่กลับมา หรือคุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เวลาคุณทำแบบนี้ อีกฝ่ายมันเซนได้ครับ แล้วอีกฝ่ายจะมองคุณเป็นของตายในท้ายที่สุด แต่อะไรก็ตามแต่ที่คุณลดความสำคัญของคนคนนั้นลงมา ทุกการกระทำทุกพฤติกรรมของคุณเนี่ย จะทำให้คุณได้สิ่งนั้นมาแบบง่ายๆ มันเป็นเพราะ mindset ของเราเองครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณเนี่ยต้องลดความสำคัญของเขาลงมา แล้วแทนที่ด้วยกิจกรรมครับ ที่เพิ่ม ความมีเสน่ห์ ให้แก่ตนเองครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักนะครับ ถ้าคุณคนหนึ่งที่อยากมีคารมในการพูดคุยให้แฟนเนี่ยหลงเสน่ห์มากขึ้นครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มที่ชื่อว่า 500 ประโยค พูดให้แฟนคลั่งรักครับ ราคาเต็มของเล่มนี้อยู่ที่ 4,900 บาทครับนะซึ่งจะเป็นวิธีการพูดในการทำให้คนเนี่ยรู้สึกหลงเสน่ห์เรามากขึ้นครับ ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญครับจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างครับ เพราะงั้นเนี่ยสิทธิพิเศษของอีบุ๊กเล่มนี้ครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับจาก 4,900 ครูคมให้โปรอยู่ที่ 990 บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะ 3 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ครับส่งไปที่ LINE แอดนะครับ